เคยไหมที่คุณถกปัญหากับเพื่อนและตระหนักได้ว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมประเด็นนี้ถึงสำคัญกับคุณนัก เคยไหมที่คุณเสนอความคิดในที่ประชุมและคนอื่นต่างงงงวย หรือบางทีกำลังทะเลาะอยู่ อยู่ๆอีกฝ่ายหนึ่งหาว่าคุณไม่ฟังเลยว่าเขาพูดอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือการสื่อสารผิดพลาด และเราต่างเคยประสบปัญหานี้มาแล้วไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การสื่อสารผิดพลาดนำไปสู่ความสับสน ความเป็นปฏิปักษ์และความเข้าใจผิด หรือแม้แต่ทำให้ยานสำรวจราคาหลายล้านดอลลาร์ตกที่ดาวอังคาร ที่จริงแล้วแม้เราจะอยู่ต่อหน้ากันในห้องเดียวกันและพูดภาษาเดียวกัน การสื่อสารของมนุษย์ก็ยังซับซ้อนอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ข่าวดีก็คือความเข้าใจพื้นฐานว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสื่อสาร จะช่วยเราป้องกันการสื่อสารผิดพลาดได้
จากคลิปวิดีโอตัวอย่างข้างต้น ทุกคนคงเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า หากเรามีการสื่อสารที่ไม่ถูกต้อง จะมีผลกระทบและผลเสียต่อเราอย่างไร วันนี้ดิฉันจึงนำแนวปฏิบัติง่ายๆ ที่จะช่วยนำทางให้เราสื่อสารได้ดีขึ้น ในการปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันมาฝากทุกคนกันค่ะ ประการแรกต้องรู้ว่าการตั้งใจฟังและการฟังแบบผ่านๆนั้นแตกต่างกันค่ะ ใส่ใจกับปฏิกิริยาการตอบสนอง ทั้งแบบวัจนภาษาและอวัจนภาษา และปรับสารของคุณให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ประการที่สอง ฟังด้วยตา หู และสัญชาตญาณ ฟังระลึกว่าการสื่อสารเป็นมากกว่าคำพูดค่ะ ประการที่สาม ใช้เวลาทำความเข้าใจให้เข้ากับเวลาที่พยายามให้คนอื่นเข้าใจเรา บางครั้งเมื่อเราเร่งแสดงความคิด ก็อาจลืมไปได้โดยง่ายว่าการสื่อสารเป็นถนนสองช่องทาง ต้องเปิดกว้างรับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดด้วย และประการสุดท้าย ตระหนักรู้ว่าเรามีการรับรู้ของเราเป็นตัวกรอง องค์ประกอบของประสบการณ์ของคุณ ทั้งวัฒนธรรม สังคม และครอบครัวของคุณ ส่งผลต่อวิธีการมองโลกของคุณ จงพูดว่า ฉันว่าปัญหาเป็นแบบนี้นะ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเทคนิคที่จะทำให้คุณมีการสนทนาแลกเปลี่ยนกับผู้อื่น และเกิดความเข้าใจร่วมกันได้ง่ายขึ้นค่ะ